เขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าทีท่าที่ดูนิ่งๆเฉยๆอะไรต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนไปหมดเลยว่าไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงอะคุณอะความจริงแล้วก็คือว่าเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วนะ แอบหึงแอบหวงแอบห่วงแอบส่องคุณมาตั้งนานแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกมีฟอร์มจัดขี้เก๊กนะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีอีโก้อ่ะมันแบบว่ากลัวแบบกลัวเสียฟอร์มนึกออกปะก็เลยไม่แสดงออกแต่ถ้าถามว่าตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยเขามีความหึงหวงห่วงคุณด้วยนะแล้วก็มีแอบทรงแอบส่องคุณด้วยนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีอ่ะ เขาแค่ไม่ได้แสดงออกแต่ความน้อยอกน้อยใจอะไรต่างๆอ่ะเต็มเต็มเหนียวเหมือนกันนะแต่แค่ไม่ค่อยได้แสดงออกกับคุณสักเท่าไหร่หรือบางครั้งบางทีก็แสดงออกแต่คุณไม่รับรู้เท่านั้นเองเนาะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้วคุณงามความดีอะไรต่างๆการที่คุณมาพูดคุยกับเขามาเตาะมาหยอดอะไรอย่างเงี้ย สังเกตไหมอะเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นคุณอะโอ้เขาก็ดูให้ความสำคัญกับคุณอยู่ค่อนข้างมากหรือว่าให้ความใส่ใจคุณอยู่ค่อนข้างมากนะหรือเขาก็ให้คุณอยู่ในจุดที่แบบมีความสำคัญกับชีวิตของเขามาโดยตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาตกหลุมรักเขาคุณมาตั้งนานแล้วค่ะเขาแค่ไม่ได้แสดงออกนะแต่จริงๆลึกๆภายในเขาแอบหึงแอบหวงแอบห่วงแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา บางทีแอบน้อยอกน้อยใจคุณด้วยแต่แอบน้อยอกน้อยใจแบบเงียบๆนะคะไม่แสดงออกให้คุณรู้เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเขาตกหลุมรักคุณมาตั้งนานแล้ว เกตว่า นะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณเนี่ยยินดีด้วยนะ